สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยครับกับรายการแวดวงเจาะประเด็นครับและพิเศษเลยในวันนี้ฮะเป็นแวดวงเจาะประเด็น special กับผมแอดมินพังบรรณาธิการบริหารแวดวงครับจะเอาเรื่องราวประสบการณ์หลังบ้านมาวิเคราะห์กับเหตุการณ์ดราม่านะฮะซึ่งผมเชื่อเลยเว้ยว่าคอนเทนต์คอนเทนต์นี้ครับจะเป็นคอนเทนต์ที่ทางฝั่งผู้บริหารแวดวงก็ไม่ชอบครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการวิดีโอเกมบางคนนะก็ไม่น่าจะชอบครับคนที่ทำงานในวงการวิดีโอเกมโปรโมทต่างๆโน่นนี่ น่าจะได้รับผลกระทบกับคอนเทนต์นี้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยก็มีส่วนที่ไม่ชอบเหมือนกันแหละแต่ว่าเอานะไหนๆเราจะพูดเรื่องนี้กันแล้วมันมาถึงตรงนี้แล้วฮะพูดไปเลยดีกว่าครับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าโอ้โหเริ่มต้นปีใหม่มาเนี่ยก็เอาเลยนะสำหรับดราม่าของการโปรโมท Mobile Legends Bang Bang หรือว่า MLBB เกมซึ่งเป็นเกม e-sport อันดับต้นๆ ถ้าเราพูดว่าเป็น e-sport มือถือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกใบนี้ครับในแง่ของเรื่องของผู้เล่นนะนะก็ไม่ผิดหรือเราจะบอกว่าอ่ะถ้าไม่นับ MOBA อย่าง Dota กับ League of Legends เนี่ย MLBB ก็เป็นอีกหนึ่ง MOBA ครับที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่ยอมรับเพราะว่ามันเป็นเกมมือถือนะฮะอย่างไรก็ตามครับเราเคยพูดมาบ่อยแล้วฮะว่า Mobile Legends Bang Bang เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะตีตลาดได้ค่อนข้างกว้างใน Southeast Asia เนี่ย MLBB นี่คุมนะฮะแต่จุดด่างพร้อยอย่างหนึ่งก็คือเกมเกมนี้ครับไม่สามารถตีตลาดเกมเมอร์ไทยได้เพราะมันมีขาประจำอย่าง Arena of Valor หรือว่าเกม ROV ครองตลาดอยู่ครับเพราะฉะนั้นในช่วงปีก่อนๆเนี่ยเราก็จะเห็นความพยายามของ MLBB ที่จะ ตีตลาดไทยให้ได้ทั้งการดึง content creator ดึงอินฟลูเอนเซอร์ทั้งการทำโฆษณาการโพสต์โปรโมตต่างๆนานาที่อาจจะมีการจิกกัดจนถึงขั้นแบบแซะบ้านเราถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าแฝะ ROV เอาข้อผิดพลาดเอาแผลต่างๆเนี่ยมาจิกกัดมาผมไม่อยากใช้คำนี้เลยนะหลายๆคนบอกว่าแม่งถึงขั้นโจมตีทางธุรกิจกันเลยทีเดียวอ่านั่นก็เป็นส่วนของความคิดเห็นครับแต่ว่าอยากให้เห็นภาพรวมก็คือ MLBB เนี่ยมีความพยายามอยู่ที่จะสร้างกระแสในประเทศไทยพอมาปีนี้ปุ๊บก็มีการทำเพจ เอ็ม แอล เอส ก็คือ Mobile Legends Bang Bang Super League Thailand จะมีการจัดแข่งโปรลีกไทยสู้กับ ROV ซะเลยของกาลิน่านั่นนะนะฮะแล้วก็เห็นหลายอย่างครับจนกระทั่งมันจะมีคอนเทนต์ตัวหนึ่งครับถูกเปิดเผยออกมาถูกถ่ายทอดออกมาจากทางฝั่งของอดีต content creator จากฝั่ง ROV ไทยครับนั่นก็คือ The Ped รวมไปถึงหลายๆคนนะนะแต่ผมอยากให้โฟกัสคุณ The Ped ครับเพราะว่า สิ่งที่คุณ The Ped ออกมาพูดครับเบื้องต้นนะนะผมมองว่าโจทย์ของการทำคอนเทนต์ตัวนี้อาจจะเป็นโฆษณาหรือไม่ใช่โฆษณาก็ได้นะแต่ผมอนุมานนะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทางฝั่งของผู้ให้บริการ MLBB เขาไปผลักดันให้เกิดขึ้นได้ก็แล้วกันมันมีการให้เหตุผลครับที่เขาจะย้ายจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ ROV มาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทางฝั่ง MLBB ซึ่งหลายๆคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองแต่ที่มันเป็นดราม่าเพราะว่าเหตุผลของคุณ The Ped เนี่ยมันเป็นการเปิดเผยเบื้องหลังทางธุรกิจครับพูดง่ายๆก็คือมาแฉนั่นแหละการทำงานของอนุมานเอาเองนะของการีน่าการทำงานของทีมงานผู้ให้บริการเกม ROV ครับ อ่ะเรื่องแรกมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบใช้ content creator หลายๆคนแล้วไม่มีการจ้างงานนะพอไปงานก็ไปฟรีใช่ไหม content creator หลายๆคนก็เสียค่าเดินทางเสียเวลาทำคอนเทนต์อื่นเสียเวลา live stream แทนที่จะมาได้มาไลฟ์เกมได้มาอัดคอนเทนต์อ่ะก็ต้องไปงานและอันนี้ก็ฟรีอีกก็ต้องไปแลกเอาคอนเทนต์เอา หลายๆคนอันนี้ผมเชื่อก็จะกลัวครับว่าถ้าเกิดเราไม่ทำดีกับผู้ให้บริการเกมนั้นๆน่ะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อ การทำงานในภายภาคหน้าก็เป็นได้ คิดว่า ROV เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ค่าจ้างมันก็น่าจะมีการสนับสนุนทางอื่นครับไม่ว่าจะเป็นให้ของมาแจกมีคอนเทนต์ใหม่ๆอ่ะอินฟูกลุ่มนี้ได้เล่นก่อนมีเกมในเครืออย่างเงี้ยอ่ะมาลองไหมได้คุยกับผู้พัฒนาเกมเพื่อเอามาทำเป็นคอนเทนต์อ่ะโอเคเนี่ยมีสิทธิ์ให้คุณก่อนเนี่ยประมาณเนี้ยในวงการวิดีโอเกมจะมีประมาณนี้เขาก็กลัวที่จะไม่ได้พวกนี้ครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนที่ได้รับการสนับสนุนอ่ะโอเคก็ต้องไปไปฟรีก็ต้องไปถือว่าเป็นการลงทุนอ่ะหนึ่งเรื่องอันนี้เข้าใจได้ซึ่ง The Ped เองเขาก็บอกครับว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่ ซึ่งไอ้จุดที่มันเป็นดราม่าครับมันจะอยู่ในช่วงหนึ่งของคลิปสั้นคลิปนั้นครับมันเป็นเรื่องที่คุณ The Ped ได้ออกมาบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปนั่งฟังกันดูนะเดี๋ยวจะมี footage จากคลิปของคุณ The Ped อยากฟังเต็มๆต้องไปดูช่องเขาอะนะฮะอ่ะมีคลิปนี้ให้เดี๋ยวเราแนบลิงก์ให้ด้วยเอาไปฟังกันฮะ
ในช่วงที่มันผ่านมาครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ไม่เล่น RoV แล้วหรอทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพี่เล่น RoV เลย วันนี้นะครับผมก็เลยจะถือโอกาสมาพูดตรงๆจากใจเลยนะครับว่าผมคงไม่เล่น RoV แล้วครับแล้วก็คงไม่ได้ทำคอนเทนต์ RoV อีกแล้ว ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เกลียดเกม RoV นะครับ RoV ก็ยังเป็นเกมที่ผมรักแล้วก็คิดถึงเสมอนะครับแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมเจอมาตลอดระยะเวลาหลายปี อย่างแรกนะครับก็คือการ treat creator ที่ไม่แฟร์ครับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันครับผมทำคอนเทนต์กับ RoV มาอย่างเนิ่นนานครับแต่เชื่อไหมครับว่าทุกๆงานที่เพื่อนๆเจอผมเกี่ยว RoV ครับคือ งานฟรีนะครับไปฟรีจริงๆผมไม่ได้มีปัญหานะครับเรื่องการที่จะไปงานฟรีนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ว่าทุกๆงานเลยเนี่ยมันก็น่าคิดนิดนึงซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผมเพียงคนเดียวนะครับก็เกิดขึ้นกับครีเอเตอร์อีกหลายๆคนที่เขารักแล้วก็ทำ RoV มาอย่างเนิ่นนานระยะเวลาการทำ RoV มากขึ้นแต่การ treat การให้ความสำคัญเนี่ยมันกลับน้อยลงไปและอย่างที่สองครับเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงครับเป็นเรื่องของการสื่อสารและความชัดเจนของงานและโอกาสคือผมเข้าใจในกลไกของตลาดนะครับว่าการที่เราทำการตลาดเนี่ยมันจะต้องมีการ Exclusive กันสักนิดนึงบล็อกไม่ให้เราเล่นเกมนั้นบล็อกไม่ให้เราไปจับสินค้าอันนี้การบล็อกนั่นบล็อกนี่เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในการตลาดซึ่งแน่นอนครับผมเป็นครีเอเตอร์ที่เล่น RoV ใช่ไหมมันก็จะมีเกมที่มันเป็นแนวเดียวกันเข้ามาผมก็จะถาม RoV ก่อนเสมอว่าผมสามารถรับได้ไหมแน่นอนครับ RoV ก็จะตอบมาแทบจะทันทีเลยว่าไม่ได้ไม่สามารถรับได้นะคะแต่พอผมถามต่อว่าแล้วถ้าไม่ให้ผมรับเนี่ยถ้าจะบล็อกผมเนี่ยมีอะไรให้ผมไหมคำตอบที่ผมได้นะครับก็คือกำลังคุยให้ผมก็เลยปล่อยงานนั้นไปแต่คราวนี้มันไม่ใช่ครั้งเดียวเลยครับมันมีหลายๆครั้งครับที่มีโอกาสแบบนี้เข้ามาเยอะมากแล้วผมก็ได้คำตอบแบบนี้ตลอดเลยว่ากำลังคุยให้กำลังประสานงานให้อะไรประมาณนี้จนมันยืดระยะเวลามานานมากๆครับจนสุดท้ายนะครับผมก็เสียโอกาสงานตรงนั้นทั้งหมดจนผมรู้สึกว่าเรากำลังรออะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เราแบบเสียโอกาสเสียเวลาเสียผลประโยชน์โดยที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้กับเราสักทีและอย่าง
โดยสรุปในภาพรวมครับมันเป็นเรื่องราวที่เขาเป็น content creator เกม ROV ประสบความสำเร็จโด่งดังเพราะเกม ROV อันนี้เข้าใจครับหากแต่ว่าพูดกันตามตรงฮะเกมเกมนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนเขาแบบเต็มตัวขนาดนั้นโอเครายได้ทั้งหมดมาจากชื่อเสียงในการเล่นเกมเกมนี้มาจากคอนเทนต์เกมนี้ก็จริงมียอด donate มียอดรับชมหากแต่ว่าโอ้โหมันเป็นการปิดโอกาสไม่ให้เขารับรายได้จากทางอื่นเลยหรืออย่างไรเพราะว่ามันมีคนที่อยากจะมาซื้อโฆษณาเป็นคู่แข่งของ ROV ด้วยความที่อ่ะอาจจะได้อย่างที่ผมเคยพูดไปอ่ะอาจจะมีการติดต่อกันกับ ROV มีการแบบอ่ะให้สนับสนุนคูปองตรงนี้ให้คอนเทนต์ตรงนี้เขาก็เลยแบบด้วยมารยาทไงสอบถามไปฮะว่าเอ้ยเราจะสามารถรับโฆษณาของเกม Mobile Legends Bang Bang ได้ไหมอ่ะถามอย่างนี้เลยแล้วกันด้วยความที่ไม่ได้ให้เงินครับไม่ได้มีสัญญาห้ามเล่นผมเข้าใจตรงนี้นะไม่รู้ว่ามีสัญญาหรือเปล่าแต่เข้าใจว่าไม่ได้มีสัญญาก็ถ้ามีสัญญาก็คงไม่ถามอ่ะ The Ped คงไม่ถามอ่ะพนักงาน ROV อ่ะเออประมาณนั้นเขาก็ถามไปฮะว่าเฮ้ยได้หรือเปล่าปรากฏว่าทางฝั่งของ ROV เนี่ยตอบมาทันทีทันใดเลยว่าไม่ได้ และถ้าถามว่าเฮ้ยผมอ่ะเล่นเกมอื่นก็ไม่ได้แล้วอ่ะแล้วเกมคุณน่ะสนับสนุนผมเรื่องรายได้ได้ไหมมีงานไหมอ่ะพูดง่ายๆก็บอกว่าเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวติดต่อให้เดี๋ยวสอบถามให้รอก่อนซึ่งไอ้คำว่ารอเนี่ยคุณ The Ped ก็บอกว่ายาวนานเหลือเกินจนกระทั่งในท้ายที่สุดครับตัดสินใจนี่แหละไปเล่นเกม Mobile Legends ไปเป็น Content Creator ของ Mobile Legends Bang Bang ดีกว่าเข้าใจว่าได้รับเงินสนับสนุนด้วยสามารถหาเลี้ยงชีพได้ด้วยอันนี้ก็ก่อให้เกิดดราม่าครับคนที่เข้าใจก็จะเข้าใจครับคนที่ไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจครับเฮ้ยพูดทำไม เรื่องพื้นฐานเออคนที่ไม่เข้าใจ ก็จะแบบเฮ้ยคุณโด่งดังมากับเกมนี้อ่ะคุณทรยศเกมแล้วไงใช่ไหมฮะคนที่เข้าใจดีอย่างแวดวงครับก็จะแบบเออ เนี่ยแต่ว่าในมุมมองของเราครับมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องที่มันน่าสนใจควบคู่กันไปครับผมดูแล้วผมก็โอ้ติดตาม feedback ในหลายๆมิติครับก็เลยมานั่งคิดว่าเราสามารถนำเสนอมิติไหนได้บ้าง เราก็เลยอ่ะโอเคมา way นี้ดีกว่าสำหรับคนที่เป็น content creator นะฮะไม่เคยรับงานบล็อกมาก่อนเลยเนี่ยทางแวดวงจะมาเปิดเผยให้ฟังกันครับว่าลักษณะของการซื้อโฆษณาเพื่อบล็อกเจ้าอื่นหรือแม้แต่ว่าบล็อกงานตัวเองเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวพูดให้ฟังรีบดูก่อนโดนลบอันนี้พูดได้เลย เพราะว่ามัน insight สุดๆครับอันนี้พูดเอาแค่จากประสบการณ์ที่แวดวงโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยเคยเจอมานะอาจจะมีรูปแบบแปลกๆต่างๆนานาเงื่อนไขเนี่ยน่าจะมีแต่หลักๆแล้วผมว่าเคยเจอมาสามแบบเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง เริ่มกันที่การบล็อกแบบแรกก่อนแล้วกันครับการบล็อกแบบแรกเนี่ยมันมีทั้งการบล็อกงานตัวเองกับการบล็อกงานคู่แข่งบล็อกงานคู่แข่งเนี่ยฟังจากเคส The Ped เพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจใช่ไหมบล็อกงานตัวเองคืออะไร มันจะมาอย่างนี้มาจากการที่ลูกค้าเนี่ยเคยซื้องานโฆษณากับเราเยอะเกมเกมเนี้ยซื้อบ่อยซี้กันเริ่มมีปากมีเสียงกับสื่อโดยเฉพาะเริ่มซี้กับผู้บริหารแล้วกันนี่เฮียเพราะผู้บริหารมันบิ๊กกว่าบอออยู่แล้วไงเขาจะกดดันคนทำงานได้เพราะว่าเขาเป็นนายจ้างอะว่ากันง่ายๆก็จะมีการแบบซื้องานเยอะทั้งปีสมมติปีหนึ่งซื้อร้อยบาทเปรียบเป็นตัวเลขแบบน้อยๆก็แล้วกันซื้องานร้อยบาทปุ๊บเขาก็จะ เอ้ยข่าวร้ายเกี่ยวกับเกมเราเนี่ยพยายามไม่เขียนได้ไหมอ่าเห็นไหมเริ่มเข้ามาแบบมีสิทธิ์มีเสียงไงไม่เขียนได้ไหมข่าวร้ายเกี่ยวกับเกมเรา ถ้าเป็นข่าวของคู่แข่งเปิดตัวเกมใหม่ก็จะไม่ค่อยบล็อกเท่าไหร่ครับไม่ไปก้าวก่ายเกมเกมอื่นว่างั้นเถอะเข้าใจว่ามันจะแบบกลัวเหมือนกันที่จะโดนแบบเอามาแฉอ่ะผมก็เข้าใจอยู่เพราะมันดูไม่ดีในฐานะของ เอเจนซี่หรือแม้แต่ผู้ให้บริการเกมมันไม่น่าไปก้าวก่ายเกมอื่นไงถ้าเกิดมันมีหลักฐานแล้วสื่อเอาไปแฉเนี่ยว่าเอ้ยมึงใช้ความซี้กับสื่อแล้วบอกว่าห้ามโปรโมทเกมอื่นเนี่ยอันนี้ฉาวครับเข้าใจเขาอยู่แต่ถามว่ามีไหมมีในลักษณะพูดเล่นๆพูดขำๆก็แล้วกันสะกิดสะกิดก็แล้วกันไม่ได้เป็นจริงเป็นจังเท่าไหร่อันนี้คืออย่างแรกบล็อกเกมอื่นไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยแม่งจะแบบชอบบล็อกเกมอชอบบล็อกข่าวร้ายของตัวเองให้เขียนแต่เรื่องดีๆซึ่งตัวเนี้ยผมในฐานะบรรณาธิการเมื่อก่อนเป็นบรรณาธิการบันนี้เดี๋ยวนี้ big กว่าเดิมเป็นบรรณาธิการบริหารด้วยเมื่อก่อนยังไม่ได้ big เมื่อก่อนผมจะใช้ท่าไม้ตายแบบเขียนไปแล้วก็อยากให้ลบออกสมมุติงี้เนาะอาจจะ ทักเข้ามาที่ Inbox ของเพจแวดวงนี้มีเหมือนกัน แต่อันนี้ยังไม่ Impact เท่าไหร่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ไอ้ที่กลัวคือแม่งมีเบอร์ตรงและโทรหาผู้บริหารโดยตรงเนี่ยอันเนี้ยแม่งแสดงว่า big จริง ผมก็ต้องรับมือครับเฮ้ยเอาลงได้ไหมข่าวนี้เขาจะใช้คำนี้นะ เอาลงได้ไหมข่าวนี้ พอดีผู้ใหญ่ไม่ค่อยสบายใจเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีคนมาแจ้งผมอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยเขาพูดมาแบบนี้นะ อยากให้เอาคอนเทนต์นี้ลงนะ เพราะผู้ใหญ่ไม่สบายใจ ผมก็จะตอบกลับใครครับผู้ใหญ่เขาอ่ะอยากรู้เหลือเกินอ่ะหนึ่งอย่าง อันที่สองส่วนใหญ่ผมก็จะไม่เอาลงให้ ก็จะสร้างความแบบระหองระแหงระหว่างผู้ผู้บริหารแวดวงกับลูกค้า ผมก็เออช่างแม่งกูมีหน้าที่ทำคอนเทนต์ไงไอ้เหี้ยอุตส่าห์ก่อตั้งมา ผมไม่ได้ก่อตั้งมาเพื่อที่จะให้เป็นธุรกิจจ๋าไงกูอยากทำสื่อไง เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยสนใจครับเขาก็จะบีบคั้น บีบคั้นลูกน้องบีบคั้นผม ผมก็จะมีท่าไม้ตายตัวหนึ่งที่จะพูดกับฝั่งบริหารตัวเองนะ บอกว่าถ้าเอาลงกูลาออก เนี่ยถ้าไม้ตายผมสุดท้ายทางฝั่งของผู้บริหารเขาก็จะว่าโอเคเขาก็จะไปเคลียร์กันเองอ่ะแล้วเรื่องก็จะเงียบไป อันนี้คือแบบแรกครับ มาถึงแบบที่สองครับ เรียกได้ว่าเป็นแบบคลาสสิกเลย นั่นก็คือขอซื้อโฆษณา เป็นแพ็กเกจที่มีการพ่วงบล็อกคู่แข่งด้วย เช่นไม่เปรียบเทียบในวงการแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆคิดออก เอาเป็นเกม Fighting กันแล้วกัน Fighting A ขอซื้อโฆษณาตรงนี้ โดยที่ให้คิดราคามาเลยว่าถ้าจะบล็อกงานของคู่แข่งเนี่ยคิดราคายังไง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำราคาที่ค่อนข้างปราบเซียนครับ โดยปกตินะฮะในช่วงพีคๆหน่อยอะในช่วงที่แบบโอ้โห เกมคู่แข่งแม่งโคตรพีคเหลือเกินเนี่ยราคาบล็อกมันจะสูงเว้ยเพื่อนๆ สมมุติงานโฆษณาของเจ้า Fighting A เนี่ยลูกค้าเราเนี่ยราคาสิบบาท แม่งซื้อสิบงานร้อยหนึ่งใช่ไหมผมก็จะคิดเลย ผมไม่รู้นะว่าคู่แข่ง B จะมาซื้อเท่าไหร่ แต่ผมคิดเลยเทียบเท่ากันเลย สมมุติทั้งปีเขาซื้อร้อยบาทใช่ไหมสิบงานงานละสิบบาท ผมก็จะคิดทางฝั่งของค่าบล็อกไว้เลย อันนี้ไม่ใช่ผมคิดหรอก ผมก็ไปปรึกษากับทางฝั่งผู้บริหารนะ คร่าวๆแล้วกัน ไม่รวมส่วนลดนะ ก็จะอยู่ที่สิบบาทเท่ากัน จากโรงงานเท่าเดิมราคาร้อยบาทตลอดทั้งปีเนี่ยแวดวงก็จะได้มาแล้วสองร้อยบาท บวกค่าบล็อกอีกเท่าตัว แต่เอาจริงๆ ไอ้ค่าบล็อกเนี่ยมันจะได้รับการลดราคาเว้ยเหลือ หกสิบ เจ็ดสิบ บาท ยกตัวอย่างตลอดทั้งปีนะจากร้อยบาท เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานไงเขาคิดแค่ค่าบล็อกเนี่ย rate การอยู่ประมาณนี้ จากเดิมเนี่ยทั้งปีสิบงานงานละสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราก็จะได้มาแล้วจากเขาเนี่ยนอกจากงานโฆษณาปุ๊บเราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้างแล้วแต่ความ peak ถ้า peak มากเขาจะให้เลยเท่ากับราคาโปรโมตตัวงานเลย เท่ากับว่าเราได้งานของเขาเนี่ยในราคาสองเท่าเขาก็ยอมจ่ายเพราะเป็นการแบบปิดกั้นคู่แข่งอันนี้พูดให้ฟังโคตร dark เลยแต่จะไม่ dark เท่าอย่างที่สามครับอย่างที่สามเนี่ยผมว่าโคตร dark กว่าอย่างที่สามเนี่ยเขาไม่ได้มาโปรโมทงานตัวเองเว้ยเขามาเพื่อที่จะมาจ่ายตังค์ให้เราครับ ห้ามรับงานโฆษณาของเกมคู่แข่ง เท่านั้นไม่พอครับ เขายังห้ามเขียนหรือว่าทำคอนเทนต์ใดๆของคู่แข่งเลยครับ แม้แต่คอนเทนต์เดียว ห้ามไปแตะต้อง ห้ามพูดถึง ห้ามเอ่ยถึงเลย แต่ที่มาพูดให้ฟังครับ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเรารับข้อเสนอนะ คือดีลแบบเนี้ยถามว่ามันมีคนยื่นเข้ามาไหม มี มีการยื่นดีลลักษณะนี้เข้ามาถึงแวดวงครับ แต่เราตอบปฏิเสธทุกครั้งไป คือแบบที่สองมันยังพอทนครับ แต่แบบที่สามมันขัดหลักการของกองบรรณาธิการแวดวงจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันถือเป็นการปิดกั้นข่าวสารระหว่างเกมนั้นๆกับตัวผู้เล่นเนี่ย โดยตรงเลย ผมมองว่าแม่งไม่ work ว่ะ แม่ง dark ไปว่ะ เราอยากจะเขียนคอนเทนต์ของเกมที่มันดังจริงๆอ่ะ เราไม่อยากปิดกั้นคนอ่านคนดูอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นที่เรารับมากที่สุดครับก็คือแบบที่สอง คือแบบที่ไม่รับแค่งานโฆษณาของคู่แข่ง แต่คอนเทนต์เนี่ยเราเขียนได้ คอนเทนต์ที่ไม่ได้รับการว่าจ้าง จะว่าจริงๆนะ หลายๆคนที่เป็นลูกค้าเข้ามาซื้อใหม่ แม่งก็ไม่เข้าใจนะว่าในวงการวิดีโอเกมมันมีการจ่ายเงินค่าบล็อกด้วยนะ เพราะว่าเขาเคยตัวไง เขาแบบ เออ กูจ้างมึง กูจะสั่งอะไรมึงก็ได้เนี่ย เออ อย่างเงี้ย มีเยอะครับ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะ ที่แบบไม่ได้คลุกคลีเกี่ยวกับวงการโฆษณามาก่อนน่ะ อยู่แต่วงการเกม ไม่ได้ไปรู้ว่าเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ย เยอะมาก เพราะฉะนั้นคอนเทนต์นี้เนี่ย อยากออกมาพูดแล้วกัน อยากออกมาแชร์ประสบการณ์แล้วกัน แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนะ อันเนี้ยฝากกันไว้ด้วย สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่บล็อกเลย ทุกคนแย่งกันซื้อโฆษณาว่าเออกูมีเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมแข่งกันซื้อเนี่ย เออ media content creator เจริญหมดเลยฮะ มองแต่จะบล็อกเนี่ยหาช่องแต่จะกีดกันเนี่ยผมว่าไม่ work หรอกแข่งกันดีกว่า ทุกคนได้ผลประโยชน์หมดอ่ะฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันฮะ สวัสดีครับ